สวัสดีค่ะ สุณัฐมนต์ กิจณรงค์เจ้าหน้าที่ประกันชีวิตสาขาชลบุรีค่ะ แผนนี้ค่ะเขาคุ้มครองโรคร้าย 11 โรคค่ะเหลือจะแยกเป็น 5 กลุ่มหลักๆนะคะ กลุ่มที่ 1 กลุ่มมะเร็งค่ะ กลุ่มที่ 2 กลุ่มหัวใจ กลุ่มที่ 3 กลุ่มหลอดเลือดสมอง กลุ่มที่ 4 กลุ่มระบบประสาท และกลุ่มสุดท้ายค่ะ กลุ่มสมองค่ะ มีความคุ้มครองแล้วก็ชำระเบี้ยกันยาวๆจนถึงอายุ 90 ปีเลยทีเดียวค่ะ สามารถเลือกแบบประกันแบบชำระได้ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรายปีหรือรายเดือนค่ะ แผนนี้ค่ะเขาเป็นแผนที่ชำระเบี้ยน้อยค่ะ แต่ว่ามีความคุ้มครองมาก เบี้ยจะเริ่มต้นที่ 1,525 บาทต่อปีเท่านั้นค่ะ สามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้ด้วยนะคะ และที่สำคัญของแผนนี้เลยค่ะ จุดเด่นของเขาคือเขาไม่ต้องตรวจสุขภาพค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับวันนี้ค่ะ แผนดีๆที่สุนำมาเสนอกับทุกท่าน ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ กับใครหลายๆคนค่ะ ที่กำลังมองหาแผนประกันชีวิตดีๆ สักหนึ่งกรมธรรม์ค่ะ และอย่าลืมค่ะกลับมาติดตามนะคะ ว่าครั้งต่อไปสุจะมีอะไรมานำเสนอกับทุกท่านอีกค่ะสำหรับวันนี้สุต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ